ค่ะ แม่สวยสกลนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ตลาดเงียบมากเลยนะคะ ถนนท่าคำไม่มีคนเดินเลย แต่แม่ก็เย็บกระเป๋ามาเยอะเลยนะคะ เย็บมานะคะ เย็บมาเยอะเลย กระเป๋านะคะหลายหลายสร้างเพิ่งเอามาส่งค่ะ เต็มบ้านเลยนะคะ เต็มบ้านเลยนะเต็มบ้านเลยนะคะ เต็มบ้านเลยกระเป๋านะคะ เย็บมาให้คุณป้าค่ะ แต่คุณป้ายังไม่ได้เข้ามาเอาเลยนะคะ เย็บมาให้คุณป้านะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อยากได้ก็ ซื้อกับคุณป้าได้นะคะ ซื้อกับคุณป้าได้นะคะ คุณแม่สวยเป็นฝ่ายผลิตนะคะ แม่สวยเป็นฝ่ายผลิตนะคะ คุณป้าเป็นฝ่ายขายนะคะ มาเยอะมากเลยนะคะ มาเยอะมากเลยนะคะ กระเป๋าสะพาย เย็บมาให้คุณป้านะคะ แต่ยังคุณป้ายังไม่เข้ามาเอานะคะ เป็นออเดอร์ของคุณป้านะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจมีแต่ลายสวยๆค่ะ มีแต่ลายสวยๆเพิ่งเย็บมานะคะ เพิ่งเย็บมานะคะเพิ่งเย็บมา
เอาทีละลายแล้วดูในไลน์นะ F
ค่ะสวยมากเลยตัวนี้ลายสายฝนค่ะให้เดินเข้ามาก็ได้
ให้แคป แคปหน้าจอ เออ
อันนี้ลายสายฝนค่ะ นี่ลายสายฝน
หนึ่งแล้วเนาะ
อันนี้ลายสายฝนนะคะ
เดี๋ยววางไว้
อันนี้อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแต่งด้วยจกนะคะ
เออ สอง
ตัวนี้ก็ลายสายฝนแต่แต่งจกค่ะ ลายลายค่ะเพิ่งเย็บมาเนาะเพิ่งเย็บมานะคะเพิ่งเย็บมาเยอะเลยนะคะ กระเป๋าสะพายนะคะเพิ่งเย็บมาวันนี้เพิ่งเย็บมาวันนี้เองค่ะ ช่างเพิ่งมาส่งนะคะ ช่างของแม่น่ะ สวยค่ะ ตัวนี้สวยมากนะคะ
โชว์ที่ละลายไหมให้ลูกค้าแคปไหมแคปไหม
ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
ให้เพื่อนแคป เอาที่
อ่าสนใจก็ทักมานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แม่สวยนะคะ สกลนครนะคะค่ะไทยนิยมครามสวยแม่สวยนะคะ คุณแม่ก็มีห้อง YouTube นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นกระเป๋ามียี่สิบใบนะคะ มียี่สิบใบ มียี่สิบใบนะคะ มียี่สิบใบจัดออเดอร์ไว้เพิ่งทำมานะคะยี่สิบใบนะคะเย็บมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ตัวนี้ สวยมากเลยนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ตัวนี้ มีใบเดียว ตัวนี้มีใบเดียวนะคะ ตัวนี้มีใบเดียวนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สวยมากเลย ลายสกอตก็สวยนะคะ ลายสกอต ค่ะสะพายสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจกระเป๋าสะพายนะคะ จะซื้อกับคุณแม่หรือว่าจะซื้อกับคุณป้าก็ได้นะคะ ทักมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะคะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ ก็เท่าไหร่ดีอ่ะ
สามนาทีครึ่ง
นะคะ แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปกระเป๋าสตรีนะคะ